สวัสดีครับร่ำรวย ชาแนล มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้โอ้ย ฝนตกห่ำแล้วบ่ได้อันนั้นหลายปานใดเด้อ
บ่ได้กินข้าว
อ๋อ มากินข้าวเด้อครับ มื้อนี้ก็ได้แนวอยู่แนวกิน ครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกสาวนะครับ วันนี้มากินข้าวกันเด้อ แกงหน่อไม้ ว่าจะไม่กินแล้วครับ ฝนตก
แม่อยากกินไข่
มื้อนี้แกงหน่อไม้ครับ หน่อไม้ส้มใส่หยังแม่ ใส่กระดูกหมูวะ
อยากกินไข่เจียว
เดี๋ยวพ่อกำลังทำให้ โอ้ ดูครับ
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
แกงหน่อไม้ครับ ใส่กระดูกหมู โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักขนาดครับ ฝนกะตกบ่เซาจักเทื่อ มีควันด้วยเนี่ย
ร้อน มีแต่
ฝนกะตกบ่เซาจักเทื่อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยามนี่ครับ ยามหน่อไม้เบิ่งไหมครับ โอ้ย กระดูกหมู มา มากินข้าวนำกันครับ
พี่น้องไปหาปลาน่ะ
<laughs> กระดูกหมูลูก โอ้ย เบิ่งพี่น้อง โอ้ย จะเบิ่งแบบ คักครับ โอ้ย กิ้งนี่ซ้ำ
กิ้งหนีเลยอีพ่อ
เบิ่งครับ กระดูกหมูครับ สด โอ้ย คักคักคักมาพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ
แกงหน่อไม้นำ
แกงหน่อไม้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ภาษากินเผ็ดได้เลยลูก เดี๋ยวพ่อกำลังทำไข่เจียวให้ เดี๋ยวครับพี่น้อง จ้ำบาดคักๆ ลงผมนุ อื้อหือ
อีพ่อเผ็ด
ไม่เผ็ดนู่น น้ำอยู่นู่น โอ้ย แซ่บพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้นู่น ลองหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มปลูกเองนะครับ หน่อไม้ เป็นตัวนี้จะเป็นไผ่ตรงลุ่มแล้งครับ จะหน่อใหญ่สักหน่อย
ของเล่นนำ
ดูครับ พี่น้อง แซ่บๆ ครับ
อร่อยเด้อ
พี่น้อง โอ้ จกข้าวเหนียวแซ่บๆ เนี่ย
อีพ่อจกบานี่
แซ่บเลยครับเด้อ
เลี้ยงจุ่มน้ำ
แซ่บๆ ครับ เข้ามากินครับ บ้านตัวนี้ก็กำลังสร้างนะครับ กำลังสร้าง แต่ว่า
มีตุ๊กตาโดเรมอนด้วย
มาอยู่เจิมก่อน ยังไม่ฉาบยังไม่อะไรหรอก เมียใจร้อนครับ อยากมาอยู่ เอ้า มาก็มา ทำยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยพามาดู เอ้า เพราะมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ แกยังมาดูมาเจิม เอ้า มากินเด้อนี่
ตุ๊กตา
โอ้ย บ่ครับ หน่อไม้ เดี๋ยวพ่อนี่กันลูก อื้อหือ
ตุ๊กตาเด้อ
แซ่บเลยพี่น้อง
ใครจะเอาเด้อ
อื้อหือ
ของเล่นนั่นค่ะ
ครับพี่น้อง มา มา กินข้าวกันครับ แกงหน่อไม้ ลูกสาวก็รอกิน มันเดี๋ยวพ่อ
อยากกินไข่เจียวอีพ่อ
เนี่ยแม่กำลังทำเลยครับ หมู โอ้ย กระดูกหมูครับพี่น้องเอ้ย
ไข่ต้ม
กินแซ่บๆ นะครับ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง
พี่น้องมากินเด้อ
<laughs> มึงครับโอ้ยมึงพี่น้อง
นี่ บางนี้กระดูกหมู
มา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 ชิมกันมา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  สดน้ำบักกะคักมันเป็นอะไรโอ้ยเบิ่งครับน้ำนัวครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย
นี่ข้าวกระดูกหมู
โอ้ย <coughs> โอ้ย
อร่อยบ่อีพ่อ
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มามามากินกินพี่น้องมามากินกินกิน
ต้อง
เบิ่งนะครับขออนุญาตใส่มือหน่อยจังหน่อย
พ่อไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
อร่อยครับโอ้โหดูครับหน่อไม้ครับ
อย่าเพิ่งยังไม่ได้นับเลย 8 9 10
กินได้
กินได้
นี่นะครับพี่น้องได้สัญญาณกินแล้ว
รักพ่อ
ดูครับ
เหรอ
หน่อไม้ครับ
เดี๋ยวโตมาไม่หาย
นี่ มี
แซ่บแซ่บ
น้ำด้วย
แซ่บครับพี่น้องเบิ่งครับใส่กระดูกหมู
เก่งมากค่ะ
อร่อยเด้อพี่น้อง
กระดูกหมู อร่อยป่ะพี่น้องโอ้ยอร่อยเด้อคนเถอะ
มีแต่พี่น้องเหรอคะแถวนี้มีแต่พี่น้องเนาะ
พอจะน้อยพี่น้อง
อันนี้ก็พี่น้องเหรอคะ
เออ
อันนี้ก็พี่น้องเหรอ
เออใช่
อันนี้ก็พี่น้องเหรอใช่
แซ่บ
ใช่
ไม่มีพ่อมีแม่เลย
อันนี้พ่อหนูอันนี้แม่หนู
นี่ อ้าวเหรอนึกว่าพี่น้อง
เมื่อกี้ลุง
แซ่บครับพี่น้องครับ
อันนี้ลุงปีโป้บอกว่าน้อง
หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม สดน้ำเหมือนกันครับ
แม่เป็นน้องลุงปีโป้น่ะเป็นพี่
จักเสียงเนี่ยนะครับเสียงเด็กน้อยหลาย
อันนี้ คือน้องอันนี้คือน้องอันนี้คือน้อง
<laughs> เราเป็นแต่แท้ลูกไผ่รู้
กินเด้อ จะจำน้ำ
แซ่บแซ่บมาแม่มา
แม่มากิน
ทำยังไงลูก
แม่กินไหม ภาษากินไหมเดี๋ยวพ่ออันนี้ให้
ไม่หนูอยากจิ้มน้ำมัน
อะไรลูกอะไร
ก็ถ่ายรูปเลย
อร่อยไหมลูก
อย่าไปเช็ดเสื้อเอาเช็ดเลยเช็ดขาตัวเอง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม ไม่ได้ทำเผ็ดครับทำเผื่อเด็กด้วย
จะกินอีพ่อ
กินกินกินลูก จ้ำจ้ำจ้ำดิจ้ำดิ
ถ่ายรูปหน้าเขานะ
แซ่บอีหลีโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บมามา
อยากกินเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยกโป้ด้วย
ปกติจะไม่ค่อยกินข้าวเย็นเท่าไหร่นะครับ
แต่ไม่กินเยอะเลย
อืมใช่ใช่นะ
แต่ไม่ได้กินเยอะ แต่กิน นิดเดียว
พอแล้วแล้วนะ
อื
พอแล้วนะ
ม
พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จวดจวดครับ
นี่โจกอันนี้มาจิ้มใส่
แซ่บ แกงหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้อง กินกัน3 คนครับไม่ได้กินหลาย ดูดูครับดู แซ่บ
อร่อย
อร่อยฮะเอาข้าวออกมา พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย คักปันไปอย่างพี่น้อง อาหารอีสานเฮาเนาะ กินได้ทุกภาคก็กินได้ครับ ดูครับหน่อไม้ครับหน่อไม้ ดู กินเผ็ดได้ด้วยพรรษา
นาทิวก็กินเผ็ดได้ด้วย
ดูครับเนี่ย กระดูกอ่อนใช่
ดี อร่อยดี
แกงใส่กระดูกมันก็รสชาติ อีกอย่างหนึ่งครับหวานๆอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าแกงใส่ไก่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ครับน่ากินมากเลย ดูมามามาสักคำนะพี่น้อง
จิ้มน้ำ
อร่อยมากเลย แม่กินแม่กิน ซดน้ำด้วยซดน้ำด้วย ลุยลุยพี่น้อง ดูครับ
ไข่ขาว
แม่กินเลยนะแม่กินมาเลยครับพ่อก็ถ่ายของพ่อไปโอ้ดูครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดู บ้านเฮาเด้อพี่น้องโอ้ตาย อยู่ใส่กระแซบกับแกงหน่อไม้บ้านเฮาเนี่ย ใส่หมูใส่อะไรนี่ผักอะไรแม่เนี่ยผักอีตู่ใช่ไหม ใช่ไหม
ไข่แดง
แม่นบอก น้ำนัวพี่น้อง ดูหน่อยครับ
สอง
น้ำใสใจจริงครับ แต่ว่าข้นเข้มข้น <coughs> สูตรแห้งรสพี่น้องเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย เอาจ้ำ โอ้ยเบิ่งพี่น้องพี่น้อง แซ่บ
อร่อย ฝนตกปะเตา
เกี่ยวอะไร
มันตกไม่หายเลยเหรอลูก มันตกไม่เซา
ข้าวปะฝนก็ได้
ครับครับ เอาเย็นนะครับกระดูก
มีหนังยางด้วย หนังยางเอาไว้นี่เอาไว้กับปลาหมึก อันนี้ตุ๊กตาชื่อโดเรมอน
กินสามคนครับเนี่ย
ชื่อว่า เหลือง
โอ้ครับครับเอาแม่แม่ลุยเลยแม่ กินกินแม่กิน อิ่มแล้วทางนั้น
เออบอกอิ่ม
มามาพี่น้องมา
ยังบอกมดจะกินมดอยู่
ดูครับยิ้มแก้มปีเลยลูกสาว โอเคครับมาพี่น้องมากินกันเด้อเดี๋ยว ขออนุญาต ปิดคลิปก่อนพอดี เดี๋ยวลงเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้กำลังบ่มีเวลาไปเลยครับ ว่าจะไปถ่ายรถลง ราคา บายบายพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามหน่อยเด้อ เดี๋ยวหาคลิปลงใหม่เรื่อยๆครับผมมีสิ่งดีๆให้อ่ะบายบายนะหนูภาษา โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม ครับ